สวัสดีครับ อี ยู ซี Walk Camp วันนี้เรามาเยี่ยมเยียนกันที่เพชรบูรณ์นะครับ วันนี้เรามาตั้งแคมป์กันที่ School Camp นะครับ School แคมปิ้ง ที่เขาค้อนะครับ เป็นลานที่ คนจะไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่นะครับ ปากต่อปากนะครับ วันนี้คนก็มากันหลายเต็นท์เหมือนกันนะครับ พาชมบรรยากาศนะครับ School แคมปิ้งนะครับ อยู่ บริเวณใกล้ๆกับ จุดชมวิวเขาค้อจุดเช็คอินนะครับ ตรงนั้นนะครับคือจุดเช็คอิน จะอยู่ตรงข้ามกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยนะครับอำเภอเขาค้อ ทางเข้าของสกูแคมปิ้งนะครับ ก็จะเข้าไปทางนี้ครับ พาไปหลังโรงเรียนนะครับ จะอยู่หลังโรงเรียน ร่มเกล้าเขาค้อนะครับ ลานกางเต็นท์จะอยู่ด้านหลังโรงเรียนเลยครับ จะมีทางเบี่ยงมานะครับ เป็นลานที่ น้อยคนจะ รู้จักนะครับ ถือว่า เป็นลานที่วิวสวยงามดีครับ เป็นวิวเปิด นี่ครับด้านหลังโรงเรียนนะครับ นี่ครับนี่คือ วิวของจุดชมวิวเขาค้อนะครับ เราได้ เราได้ที่กางเต็นท์ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็มีเพื่อนๆสมาชิกแคมปิ้งนะครับ มากันหลายหลังก็ทยอยๆกันมาครับ ก็จะมีด้านบนนะครับชั้น ชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับ แล้วก็ชั้นสาม คนก็เริ่มมากันนะครับ วิวตรงนี้ก็สวยงามนะครับเมื่อวานเห็นบอกว่ามีหมอกลงนะครับ ก็โชคดีจังนะครับวันนี้เราก็จะได้เห็นหมอกหรือเปล่ารอลุ้นกันนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับ ไปชมชั้นที่สองนะครับ มี สมาชิก มาเพิ่มนะครับ ตรงนี้เป็น ระเบียงชั้นที่สองนะครับ มีทางลงนะครับ ไปชั้นล่างสุดนะครับ โอ้มีต้นสนอยู่หน้าบ้านนะครับ <laughs> นี่ วิว เปิด โลกทัศน์ ฟินๆนะครับ ยังมีที่ว่างอีกเยอะนะครับโน่นยาวไประเบียงยาวเลยครับโอ้ได้หลายเต็นท์นะ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับผม ก็ลานกางเต็นท์ตรงนี้นะครับก็ โค้ง ไปตาม จุดชมวิวนะครับ ก็เป็นจุดชมวิวเดียวกันกับ จุดชมวิวเขาค้อนะครับ อันนี้เต็นท์เรานะครับ กลางแล้วเต็นท์นี้ก็มีเพื่อนสมาชิก ค่อยๆทยอยกันมานะครับ หนึ่งสองหลังสามหลังสี่หลังห้าหลังหกหลังตอนนี้มากันหกหลังนะครับข้างล่างก็ทยอย มากางกันนะครับชั้นสองชั้นสามนะครับ ยาฮูนะครับ อันนี้ก็บ่ายสามครับแต่บรรยากาศดีๆครับ บ่ายสามก็มีหมอกครึ้มๆนะครับเหมือนคล้ายๆฝนจะมาเหมือนกันนะครับ สกูเขาค้อนะครับ สถานที่ตรงนี้คือหลังโรงเรียนร่มเกล้านะครับเขาค้อ โรงเรียน ร่มเกล้าเขาค้อนะครับ นี่ครับให้ดูวิวนะครับ คือวิวดีนะครับ ทีแรกเราจะไปกางเต็นท์กันที่ไปรษณีย์นะครับพอดี ไปสืบ สาวเล่าความมาเจอที่ อีกที่หนึ่งนะครับน่าสนใจก็เลยมากลางนะครับตรงนี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับ ตอนนี้บ่ายสามนะครับ เราก็ มานั่ง พักผ่อนกินผลไม้กัน กางเต็นท์เสร็จ
จ้า
เจ้าของร้านนิสัยดีครับ บริการดี
คุณครู
คุณครูน่าจะเป็นคุณครูมั้ง วิวตรงนี้นะครับ มองไปก็
ตอนเช้ารอดูหมอก
ฟินนะครับ
ยามเช้า เราลุ้นกัน
ก็มีงานนะครับงาน ประกวด กระบองเพชรนะครับ ที่เขาค้อ ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็นกว่าๆนะครับเรา เดินมาที่ตลาดกัน มาหาทานมื้อเย็นกันนะครับ
ราคาสองสี่เก้า
ถนนสาย ผ่านจุดเช็คอินของจุดชมวิวเขาค้อนะครับ ตรงนี้ก็มีร้านค้าเยอะแยะ
รถเยอะมาก
เลย ตลาดมีขายของเยอะนะครับของดีเพชรบูรณ์นะครับ มะขามกำลังออกจากเอ่อมะขาม
ช่วงนี้มันเหลือแฮทกับพื้นเมืองค่ะ
กำลังออกตลาดนะครับมะขามหวาน
เจออะไรไม่ถูกใจก็ซื้อตั้งแต่แรก
หวานไหมไอแอปเปิลไหนที่ชอบกินนะคุณนะที่ มันหวานเปรี้ยวๆ
ร้านประจำครับ กินข้าว ติดถนนนะครับ ถนนเส้นเขาค้อนะครับ ตรงจุดชมวิวนะครับตอนนี้ก็มีการจัดงานครับก็มีร้านค้ายาวไป ถึงหัวโค้งนะครับ ในบรรยากาศอีกอย่างนะครับกินข้าว ข้างทางถนนใหญ่ ช่วงนี้ก็หกโมงเย็นกว่าแล้วครับ ช่วงที่ กำลังสวยงามนะครับ รถไฟ มาเดินเล่น ตรง จุดชมวิวนะครับเขาค้อ ช่วง ตะวันตกดินนะครับโพเพโพเพ
หกโมงมืดแล้ว
อืม ข้างล่าง ครับกำลังเปิดไฟสวยงาม
นี่
กินอะไรครับเนี่ย
น้ำเต้าหู้
เต้าหู้ อากาศเย็นสบายครับช่วงเย็น ลมพัดเย็นๆครับ
ขอเสียงปรบมือให้เบสนะครับ
ฉันไม่ได้ด่าว่าเธอเป็นคนไร้ค่าการศึกษาสังคมรักแต่ฉันหนักทำไมหัวใจเธอถึงดำกว่าน้ำคำนั้น ความรักความเมตตาฉันให้ด้วยใจบริสุทธิ์ไร้ข้อกังขา ฉันเพียงหวังว่าคงสักวันเธออาจจะมองมาเข้าใจในสิ่งที่ฉันเป็น ความรักความเมตตาฉันให้ด้วยใจบริสุทธิ์ไร้ข้อกังขา ฉันเพียงหวังว่าคงสักวันเธออาจจะมองมาเข้าใจในสิ่งที่ฉันเป็น
อุปกรณ์อาบน้ำเต็งไม่มีแน่เลย
ตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้วนะครับ บรรยากาศที่ลานกางเต็นท์นะครับ ลานแคมป์ เสียงบรรยากาศ คาเฟ่นะครับ แหล่งท่องเที่ยวนะครับก็ คึกคักนะครับ บรรยากาศของการท่องเที่ยวนะครับ คืนนี้ที่เขาค้อนะครับ อากาศก็เย็นๆนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปอาบน้ำกันก่อนนะครับ แคมปิ้งที่เขาค้อกับบทเพลงไพเราะไพเราะของพี่เสือธนพลโดย อาจารย์วังนะครับ
ชีวิต
เสาลงมันโดนกด
เมื่อคืนนะครับฝนตกช่วงตีสี่ถึงสองโมงเช้านะครับตกยาวสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงนะครับ ก็ หมอกไม่ค่อยมีนะครับแต่ก็ มีเป็น ช่วงๆนะครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ หมอกกำลังลงสวยเลยนะครับ หมอกกำลังลงนะครับ ก็จะลงสายๆหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ ฝนตก ช่วงประมาณ ตีสามตีสี่แปดโมงเช้านะครับ ฝนค่อนข้างตกเยอะนะครับ ก็เลย หมอกก็เพิ่งลงนะครับ ชมหมอกกันนะครับ ช่วงเก้าโมงเช้านะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ที่เขาค้อนะครับ สกูลแคมปิ้งนะครับ หมอก กำลังลงสวยเลยนะครับ
หมอกสวยไหม
ครับเรากำลังเดินทางกลับนะครับ เก็บเต็นท์เสร็จกันเรียบร้อยแล้ว ก็ ที่นี่ก็ บรรยากาศดีครับ แนะนำนะครับ ลองมา ตั้งแคมป์กันที่นี่นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ